ค่ะใครที่กำลังมองหารถกระบะราคา 300,000 กว่าบาท ผ่อน 5,000 ตลอดอายุสัญญา ฟรีดาวน์พนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ขาย อาชีพรับเหมาก็ออกได้ค่ะ ผ่อนถูกๆไปเลยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Mazda BT Pro Freestyle Cab 2.2 Hi-Racer นะคะ ปี 2018 สีดำเงาๆแบบนี้นะคะ ไมล์เพียง 60,000 โล วิ่งน้อยใช้งานน้อยมากๆ มาให้หน้าเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่แถมให้นะคะ และมือจับคันนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ด้านท้ายของน้องจะมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โลโก้ Mazda แม็กไลเนอร์มาให้ครบนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในของตัวรถกันค่ะ ค่ะคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เรียบๆนะคะ คันนี้นะคะ AM FM นะคะ เครื่องเล่นแอร์ปรับ manual นะคะ เกียร์ manual นะคะ คันนี้เบาะผ้าค่อนข้างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน และไมล์เพียง 60,000 โล วิ่งน้อยใช้งานน้อยเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆ คันนี้เป็นแคปเปิดได้ด้วยนะคะ สวยเดิมแบบนี้นะคะ ราคาเพียง 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ จองเพียง 199 บาท ผ่อน 5,000 ตลอดอายุสัญญานะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนค่างวดอีกทีเมษายนเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือโทร 092-447-888 และ 092-954-8016 เบอร์พี่มนต์ค่ะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยค่ะ